สวัสดีค่ะศศิภาร่มโพนะคะ เป็นตัวแทนจากบลจ. MFC นะ วันนี้ทางบลจ. MFC นะอยากจะแนะนำผู้ลงทุนทุกๆท่านนะคะสำหรับในภาวะที่เศรษฐกิจนะคะมีความไม่แน่นอนสูง แล้วก็ความผันผวนของพอร์ตการลงทุนก็มีค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝ่าวิกฤตไปกับการลงทุนด้วยพอร์ต balance พอร์ตกับกองทุน SSF หรือ Super Saving Fund และ RMF ก็คือกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพนั่นเองสำหรับกองทุน RMF หลายๆคนเนี่ยสนใจ RMF นะคะทีนี้ในส่วนของกลุ่มที่เป็น balance พอร์ตสำหรับ RMF กองที่เราแนะนำนะคะก็คือกองทุน MFC เกษียณทวีสุขเพื่อการเลี้ยงชีพ กองนี้เนี่ยนโยบายง่ายๆไม่ยากนะคะก็คือเน้นลงทุนในตราสารหนี้เกือบ 70% แต่นโยบายเนี่ยสามารถที่จะลงได้ทั้งตราสารหนี้ตราสารทุน แล้วก็พวกกองทุน REIT นะคะ property fund เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เขาลงณตอนนี้นะคะเน้นหลักๆก็คือตราสารหนี้กว่า 70% ทีนี้กองนี้เหมาะกับใครนะคะเป็นกองทุนที่เน้นที่จะลงทุนในตราสารหนี้ 70 แล้วก็จะมีผสมในส่วนของหุ้นเนี่ยประมาณ 30% เพราะฉะนั้นกองนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตราสารหนี้ทั่วไป สมมติว่าถ้าเราลง 100% ในตราสารหนี้เราจะได้ยิวที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะอยู่ประมาณ 1-2% ในขณะที่กองนี้นะคะมีการผสมในส่วนของตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยเข้าไปเกือบ 30% เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะดึงผลตอบแทนเนี่ยขึ้นมาได้ ในขณะที่ความผันผวนไม่ได้สูงเท่ากับลงทุนในหุ้น 100% เพราะฉะนั้นกองนี้ก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในระยะกลางถึงยาวนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการผลตอบแทนที่ดีกว่าตราสารหนี้แต่ความเสี่ยงไม่เท่ากับลงในหุ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูที่ว่ากองทุน M-TWSUK RMF กองนี้นะจุดเด่นเลยหนึ่งเลยก็คือเป็นนโยบายกองทุนรวมผสม คือสามารถที่จะผสมได้หลากหลายสินทรัพย์นะถ้าเราดูเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ประมาณ 44.69% แล้วก็ในส่วนของตราสารหนี้ภาคเอกชนอยู่ที่ประมาณ 23.85 รวมกันก็เกือบ 70% ในส่วนของตราสารหนี้ แล้วก็ในส่วนของตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก 24% ส่วนอื่นๆอย่าง Unit Trust หรือว่ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้จะอยู่ประมาณ 0.67% เพราะฉะนั้นตัวนี้มันมีนโยบายที่หลากหลาย แล้วก็จุดเด่นที่ 2 คือเน้นและลงทุนในตราสารหนี้ 70% แล้วก็ลงทุนในหุ้นอีก 30 โดยประมาณ แล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นๆอีก แล้วก็อันที่ 3 ช่วยออมเงินในระยะยาวนั่นเอง นี่คือจุดเด่นหลักๆ แล้วก็ในส่วนของการจัดอันดับเรตติ้งสำหรับกองตราสารหนี้ที่เราไปลง ส่วนใหญ่เราจะลงอันดับเครดิตที่ดีมากๆ อย่าง investment grade Triple B เราไม่ลงนะคะ แทบจะไม่มีเลยเป็นศูนย์ แต่ว่าเราจะลงเริ่มตั้งแต่ A A เนี่ยจะมี A Double A แล้วก็ Triple A เพราะฉะนั้นตรงนี้อันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้เนี่ยปลอดภัยนะคะ น่ากังวลอะไร แล้วก็ในส่วนของ duration portfolio duration หรืออายุตราสารเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.13 ปี จะไม่ได้ยาวมากจนเกินไปสำหรับกลุ่มของตราสารหนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผลการดำเนินงานเราจะเทียบกับ benchmark นะคะ ซึ่งตัว benchmark เนี่ยในช่วงที่เกิดโควิดตอนประมาณสักเดือน 3 เนี่ย พวกตลาดในกลุ่มของตราสารหนี้เนี่ยค่อนข้างลง ในขณะที่กองนี้ทำได้ดีกว่าตัว benchmark คือลงได้น้อยกว่า การที่เราผสมผสานระหว่างตราสารหนี้ 70% กับสินทรัพย์อื่นๆ ที่เป็นหุ้น แล้วก็ผสมกับ property fund ต่างๆเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะลดความผันผวนไม่เท่ากับลงทุนในหุ้น ในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่าตลาดเริ่ม recovery กลับนะคะ ตลาดหุ้นมันก็จะเริ่มกลับมาดี เพราะงั้นกองนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนในระยะยาวสำหรับ RMF เพราะฉะนั้นสรุป 2 กองนะคะ ก็คือ 2 กองเนี่ย กองแรกเป็น SSF นะคะ แล้วก็ RMF 2 กองนี้ทั้งคู่เนี่ยเป็นกองทุนรวมผสม เพราะฉะนั้นมันก็จะกระจายการลงทุน แล้วก็ลดความผันผวน แล้วก็เหมาะสำหรับในภาวะที่เศรษฐกิจเรานะคะ มีความผันผวนจากทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะ เพราะงั้นทาง MFC เนี่ยก็จะแนะนำทั้ง 2 กอง สำหรับใครที่ต้องการที่จะสอบถามแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะสามารถโทรเข้ามา call center นะคะ 026490000 แล้วก็ต่อด้วย 0 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ